พี่หนึ่งชาวบ้านตำบลบางชันกำลังตัดหัวปลาเก๋ยตากแห้งเพื่อเตรียมจำหน่าย เนื่องจากปลาเก๋ยมีมากในชุมชนตำบลบางชันอำเภอขลุงที่นี่ ปลาเก๋ยคือปลาตัวเล็กที่มีขนาด สองถึงสาม เซนติเมตร พี่หนึ่งจะนำมาล้างน้ำให้สะอาดแล้วนำไปตากแห้ง การรับประทานคือนำไปทอด ใส่น้ำตาล คั่วทำสามรส หรือจะทำแบบต้มยำสดๆ ก็อร่อยและได้ประโยชน์ แต่เวลารับประทานมักจะต้องตัดส่วนหัวออก เนื่องจากมีรสชาติที่ขม และที่สำคัญเพื่อความสวยงาม และให้มีความน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ
ปลาที่พี่หนึ่งทำอยู่นี่คือปลา
ปลาเก๋ยค่ะ
ปลาเก๋ยนะคะ
ค่ะ
ส่วนมากจะได้มาประมาณเดือนไหนช่วงไหนยังไงคะ
ตุลาไปแล้วค่ะ หน้าลมว่าวอะค่ะ
อื
อา
ม ชาวประมงก็จะไปจับสดมา
ค่ะ
ต่อไปกระบวนการมันต้องไงต่อมันถึงจะได้แห้งอย่างเงี้ยคะ
ก็ต้องตากแดดค่ะ ได้มาเสร็จเราก็ต้องล้าง แล้วก็ไปตากแดดค่ะ ถ้าแดดดี
อืม
ๆ ก็วันเดียวก็ได้แล้ว เราก็เอามานั่งตัดหัว
ค่ะ
ค่ะ
การที่เราตัดหัวนี่ยังไงอะคะ
ตัดหัวบางคนเขาก็ชอบ
คน
คือว่าพอตัดพับ บางคนเขาไม่ชอบหัว หรือว่าถ้าเอาไว้นาน
อืม
ๆ เอาไว้ทั้งหัวเนี่ยมันก็จะมีสีเหลือง ๆ อา
อ๋อ ไม่น่ารับประทาน
บางทีโดนใช่ เป็นปลามันน่ะมันจะเหลืองง่าย อา
อืม เราคุ้นแต่ปลาเก๋ยทอดกรอบใส่น้ำตาลหรืออะไรอย่างงี้ ถ้าเกิดคนพื้นบ้านเองเขาทานอะไรกับปลาเก๋ยอะคะ ทำอะไรบ้าง
ก็ไปทอดค่ะ ทอดเปล่าๆ
อืม
ทอดเปล่าๆ ก็ได้แล้วก็กินกับแกง
อืม
ข้าวต้ม
อืม
พวกนี้
ต้มยำ
ต้มยำต้องเป็นปลาสด ๆ ค่ะ
ปลาเก๋ยสด
ใช่
อ๋อ ก็จะนำมาต้มยำ
ก็กิโลหนึ่ง สามร้อยห้าสิบ ห้าร้อย แล้วแต่ค่ะ ถ้าตัดหัวเสร็จก็จะขาย
อืม
ห้าร้อย
อืม โอเคค่ะ
อาหารทะเลแปรรูปที่สามารถเก็บไว้รับประทาน คือภูมิปัญญาที่ส่งต่อรุ่นสู่รุ่น รวมถึงยังคงสร้างอาชีพและรายได้ที่ไม่ต้องแสวงหาอาชีพอื่นจากที่นี่ คือสิ่งที่ชุมชน ตำบลบางชัน ได้รับจากธรรมชาติที่ทุกคนช่วยกันรักษาและอนุรักษ์ ในพื้นที่ตำบลบางชัน อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรีแห่งนี้ค่ะ
แต่ก็กินได้นะ กินได้หมดทั้งตัวเนี่ย